นายวสันต์มีวงศ์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเผย หากศาลอุทธรณ์รับคำร้องของกกต.หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ และเชื่อว่าหากไม่มีผู้ว่ากทม.ควบคุมสั่งการ ภายใต้สถานการณ์การเมืองปัจจุบันอย่างใกล้ชิด อาจส่งผลกระทบกับกรุงเทพมหานคร มติกกต.เห็นชอบบัญชีโยกย้ายทหารระดับนายพล 203 นาย ที่กระทรวงกลาโหมส่งมาให้พิจารณาตามรัฐธรรมนูญ เป็นการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารกลางปีช่วงเดือนเมษายน พร้อมส่งรายชื่อทั้งหมดให้กระทรวงกลาโหมออกเป็นคำสั่งแล้วตชด.ที่ 437 รวบ 2 ชาวมาเลเซียเปิดบ้านพักในอำเภอหาดใหญ่ ลักลอบผลิตสุราปลอม ส่งเอเย่นขาย ยึดของกลางพร้อมสแตมป์และฉลากสุราเกือบ 2,500 ดวง แจ้ง 2 ข้อหาปลอมเครื่องหมายการค้าและผลิตสุราเถื่อน
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์